ชีวิตบ้านบ้าน ปล่อยควายลงห้วยลงหนอง ปล่อยควายลงห้วยลงหนองพี่น้อง ชีวิตบ้านบ้าน ตื่นเช้ามาของชาวบ้านชาวนาชาวไร่ ปล่อยควายลงหนอง ลงห้วยในทางลงห้วยพี่น้อง ลงไปห้วย ห้วยสาธารณะ